เฮ้ยแกลูกค้าร้านเราอ่ะตอบแหลมมากเลยทำไงดีวะ
เออ นั่นดิวะแล้วงี้จะไปรอดไหม
มึงปิดร้านเลยไหม
เฮ้ยใจเย็นก่อนดิ
ทำไงดีนะ ทำไงดีทำไงดี เฮ้ย คิดไงคิดไม่ออก ค่อยมาคิดใหม่พรุ่งนี้แล้วกัน กลับละ
บาย
บาย
อ้าว กลับมาทำไมอีกอะ
รถโดนยึด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเราขี่จักรยานพาไปส่งบ้านเองปะ อะไร
เฮ้ยพี่โน้ตป่ะ
เฮ้ยใช่จริงๆด้วยว่ะ
เฮ้ยไปหาพี่เขากัน
ไป
อะ
พี่หวัดดี
พี่สวัสดีพี่
อ้าวสวัสดีน้อง
พี่ช่วยหนูด้วยดิ
เป็นไร
ร้าน
เนี่ย ร้านผมจะเจ๊งแล้วพี่
ร้านไหนร้านเนี้ยนะ
เนี่ยร้านเนี้ยหลังเนี่ยพี่
เฮ้ยวันนั้นพี่เห็นขายดีอยู่เลย
ขายดีอะไรอ่ะยอดขายก็ตกลูกค้าก็น้อยบ้านก็โดนยึดรถก็โดนยึดไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
ขายต่อมันจะขาดทุนป่ะเนี่ยพี่ปิด
เฮ้ยแย่ไปแล้ว
ใช่
เลยดีไหม
ใจเย็นใจเย็นๆอย่าเครียดกันน้องเดี๋ยวพี่ช่วยน้องเอง
ช่วยยังไงอ่ะพี่
รู้จัก forecast กันเปล่า
คืออะไรอ่ะ
เลขาพี่คนเนี้ยเมพมาก เดี๋ยวพี่จะให้เขาช่วยสอนน้องกันโอเคปะ
พี่เลยขาไปดิพี่
Financial Forecasting คืออะไรมาดูกันค่ะ Forecasting เป็นการใช้เครื่องมือเพื่อวิเคราะห์แนวโน้มในอนาคตค่ะ โดยการใช้ข้อมูลในอดีตมาวิเคราะห์ ซึ่งเราสามารถแบ่งวิธีการได้เป็น 3 วิธีค่ะ คือ Percent of Sales Trend และ Regression ค่ะ Percent of Sales นะคะ ก็คือการทำรายการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับยอดขายเนี่ย ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ต่อยอดขายค่ะ โดยให้ยอดขายไป 100%ค่ะ Trend เป็นเครื่องมือใช้หาแนวโน้มของยอดขายค่ะ โดยการใช้ข้อมูลในอดีต มาหาแนวโน้มในอนาคตของยอดขายนั่นเองค่ะ ส่วนเครื่องมือ regression analysis นะคะ ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกับฟังก์ชัน trend ที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่า regression เนี่ยจะสามารถบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ของตัวแปร 2 ตัวแปรได้ค่ะ ว่ามีความสัมพันธ์กันมากน้อยแค่ไหนมีนัยสำคัญหรือไม่ค่ะ
อันนี้คือการทำ common size ในงบกำไรขาดทุนนะครับ ก่อนอื่นเราจะเอาทุกอย่างมาหารกับ sales นะครับ ก็คือเอา sales หาร sales เพื่อให้ได้ 100%แล้วเราจะล็อกตัว sales ไว้เพื่อให้ง่ายต่อการทำแล้วก็ลากลงนะครับ จะเสร็จทุกตัว อันนี้เป็น common size ของงบดุลนะครับ เราจะเอาฝั่งของสินทรัพย์เนี่ยมาเทียบกับ total asset โดยการล็อก total asset ไว้ แล้วเอาตัวอื่นหารนะครับ อย่าง total asset หาร total asset ก็จะได้ 100%ทำแยกปีนะครับ แล้วก็ลากลง ต่อไปเป็นฝั่งของหนี้สินนะครับ เราจะเอาทุกตัวมาเทียบกับ total liability and shareholder นะครับ โดยการล็อก total liability and shareholder ไว้ เพื่อให้สามารถลากลงได้นะครับ ต่อไปจะเป็นการทำ forecast นะครับ โดยการใช้งบชื่อว่า pro forma ของงบกำไรขาดทุนนะครับ แล้วก็เขียนจำนวนปีที่เราต้องการไว้ แล้วเราก็นำตัวเลขจากงบกำไรขาดทุนที่เป็น common size นะครับ มาลงเหมือนเดิม forecast ในปี 2012 นะครับ Sales เราจะใช้เหมือนของปีก่อนนะครับ ส่วน cost of goods sold เนี่ย เราจะใช้ฟังก์ชันเฉลี่ยก็คือ average นะครับ ของปี 2010 และ 2011 ต่อไปเป็น gross profit นะครับ gross profit เราจะเอาปี 2010 เนี่ย ลบให้หารด้วย sales นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการขายก็จะใช้ฟังก์ชันเฉลี่ยเหมือนที่ใช้ใน cost of goods sold นะครับ คือ average แล้วก็ต้อง fixed expense นะครับ เราจะใช้เป็นค่า มันจะเป็นค่าคงที่ของปี 2011 ก็ตั้งแต่ fixed expense ลงมาก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ หลังจากทำ common size นะครับ เราก็จะมาทำตรงของปี 2012 กัน Sales ก็จะเอาตัว Sales ของปี 2011 คูณกับ 100%นะครับ ส่วน cost of goods sold เนี่ย เราก็จะเอา Sales ของปี 2012 เมื่อกี้คูณกับเปอร์เซ็นต์ในปี 2012 ที่ทำไว้นะครับ นะครับ เราก็จะเอา Sales ลบ cost of goods sold นะครับ ก็จะได้ gross profit มา Selling and expense นะครับ ก็คือค่าใช้จ่าย เราก็จะเอา Sales คูณกับเปอร์เซ็นต์ในปี 2012 ของ common size ที่ทำไว้นะครับ Fixed expense นะครับ ก็จะยกของปี 2011 มาเลยนะครับ ส่วน depreciation เนี่ย เราจะมาโน้ตข้างล่างเพิ่มว่า additional depreciation แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกทีหลังนะครับว่าทำไมเป็นค่าเท่านี้ก็คือใส่ไปเลยว่า 5,000 depreciation เนี่ยเราก็จะเอาค่าของปี 2011 เนี่ยมาลบกับ 5,000 นะครับ EBIT ก็จะเอา gross profit เนี่ยลบค่าใช้จ่ายแล้วก็ fixed expense แล้วก็ลบค่าเสื่อมราคาออก earning before tax เนี่ยเราใส่สูตรไปก่อนนะครับ เพราะว่า interest expense ยังคิดไม่ได้ ส่วน tax ก็เอามาคูณ tax rate นะครับ ของปี 2011 net income นะครับ เราก็จะเอา earning before tax ลบ tax นะครับ ก็จะได้ net income interest rate นี้จะโน้ตเพิ่มนะครับ ก็คือตามจ่ายจริงนะครับ แล้วก็ ตรงที่เราเว้นไว้ก็เอา EBIT มาคูณกับ interest rate ที่กรอกเมื่อกี้นะครับ
ส่วนของการ forecast ในปี 2012 ซึ่งในส่วนของ Cash and Equipment เราจะสามารถนำข้อมูลในอดีตได้เลยค่ะ ต่อไปในส่วนของลูกหนี้การค้าค่ะ เราก็จะสามารถหาค่าโดยใช้ค่า average เราก็จะนำลูกหนี้การค้าในปีก่อนค่ะ หารด้วยเซลล์ในปีเดียวกัน ซึ่งจะมาจาก income statement นะคะ ใน D6 ที่เห็นค่ะจะเป็น ลูกหนี้การค้าในปี 2010 ก็จะหารด้วยเซลล์ในปี 2010 เช่นเดียวกันค่ะ และค่า average นี้ค่ะก็จะเอามาคูณกับ proforma sale proforma ในปี 2012 ค่ะ เราก็จะทำการล็อกเซลล์ไว้นะคะ ในส่วนของ inventory ค่ะ ก็จะเป็นเช่นเดียวกัน แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจาก account หารเซลล์เป็น inventory หารเซลล์ค่ะ ใน total current asset ค่ะ ก็จะเป็นการ sum ข้อมูลทุกอย่างตั้งแต่ B5 ถึง B7 นะคะ และต่อไปค่ะ แล้วก็จะมาทำการโน้ตไว้ด้านล่างนิดนึงค่ะ ในส่วนของ net addition and equipment ค่ะ ซึ่งจะเป็นเสมือนส่วนเพิ่ม ในส่วนของสินทรัพย์ถาวรที่จะเพิ่มขึ้นทุกปีนะคะ ค่ะ แล้วก็สามารถคำนวณในเซลล์ได้ว่า เอาปีก่อนค่ะ สินทรัพย์ถาวรของปีก่อน บวกกับส่วนเพิ่มเข้าไป ค่ะ ตามนี้เลย ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการคิดค่าเสื่อมค่ะ แล้วก็จะเอาค่าเสื่อมในปีก่อน บวกกับค่าเสื่อมที่เราได้ forecast ไว้ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะในอันนี้ค่ะจะเป็นการคิด สินทรัพย์ถาวรสุทธิ ซึ่ง ก็จะนำสินทรัพย์ถาวรมาลบกับค่าเสื่อมราคาที่คิดไว้ค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นการ sum ใช้ฟังก์ชัน sum ค่ะในการ sum ระหว่าง current asset กับ fixed asset ค่ะ หลังจากนั้นค่ะก็จะมาคิดในส่วนของ liability and shareholder equity ในส่วนของเจ้าหนี้การค้าเราก็จะใช้สูตร average ค่ะก็แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราจะเปลี่ยนตัวที่ใช้เทียบกับเซลล์ ค่ะ แล้วต่อไปค่ะจะเป็นในส่วนของ short term ซึ่งเราก็ให้มีค่าคงที่เท่ากับปีที่ผ่านมา ส่วนหนี้สินอื่นๆเราก็ใช้ค่า average เช่นเดียวกันค่ะ ในเซลล์ของ total current liability ค่ะ ก็จะใช้ฟังก์ชัน sum ในการ sum ระหว่าง B14 ถึง B16
Iteration นะครับมันจะมี 2 ค่าคือ 1 กับ 0 นะครับ ถ้า 1 ก็คือจะให้โปรแกรมเนี่ยคิดค่าซ้ำเดิมไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน 0 เนี่ยเราก็จะใช้ค่าแรกที่คิดไว้ คือมันจะไม่บวกต่อหรือคูณต่อแล้ว ข้างๆ iteration 1 กับ 0 นะครับ เราจะใช้ฟังก์ชัน if เพื่อบอกว่ามัน on หรือ off อยู่ ในการใช้ฟังก์ชัน if เนี่ย อันแรกก็จะเป็น condition แล้วก็ true แล้วก็ false นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะดูว่า total asset กับ total liability เนี่ยมันดุลหรือยัง โดยการเพิ่มบรรทัดต่อไปนะครับ เพื่อดูว่าเอา total asset เนี่ยมาลบกับ total liability ว่าถ้ามันยังไม่ดุลเนี่ย เราจะเพิ่มเงินใน long term debt เท่าไหร่ Total accumulated DFN นะครับ เราจะในตัวนี้เราจะเอา iteration เข้ามาช่วยนะครับ ว่าต้องเพิ่มเงินเท่าไหร่ให้งบนี้ดุล โดยการใช้ฟังก์ชัน if นะครับ ถ้าเป็น value true เนี่ย เราจะเอาส่วนต่างเนี่ยบวกซ้ำตัวมันเองไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็น value false เนี่ยนะครับ เราจะเอาส่วนต่างมาใส่เลย กลับมาที่บรรทัดส่วนต่างนะครับ ซึ่งเราอยากให้บรรทัดส่วนต่างเนี่ยดุล เราจะใช้ฟังก์ชัน if ขึ้นมาช่วยนะครับ เพื่อบอกสถานะ โดยถ้าเกิดบรรทัดส่วนต่างเนี่ยมันมากกว่า0เราจะใช้ deficit ถ้าน้อยกว่า0เราจะใช้ surplus นะครับ แล้วถ้ามันเท่ากับ0พอดีเราจะใช้ balance ซึ่งเราต้องการให้มันเป็น balance นะครับ แสดงว่างบเนี่ยดุลแล้วนะครับ เมื่อเป็น0ซึ่งตอนนี้มันยังเป็นค่า deficit อยู่นะครับ ซึ่งเราจะพยายามทำให้เป็น balance ต่อไป กลับมาที่ long term debt นะครับ ซึ่งถ้างบยังไม่ดุลก็คือ iteration ยัง on อยู่นะครับ เราก็จะใช้ฟังก์ชัน if เข้ามาช่วยตรงนี้ โดยถ้าเป็น value true เนี่ย เราจะเอา long term debt เนี่ยนะครับ บวกกับ discretionary financing นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น value false เนี่ย เราจะใช้ long term debt ของปีก่อนหน้า Total liability นะครับ เราจะเอา long term debt นะครับ บวกกับ total current liability นะครับ Total shareholder equity นะครับ เราจะเอาของปีก่อนหน้ามาเลยนะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็น total liability and shareholder equity นะครับ เราก็จะเอา total liability บวกกับ total shareholder equity นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะโน้ตเพิ่มก็คือ life of equipment นะครับ จะให้เท่ากับ 10 ปีนะครับ แล้วก็ new depreciation นะครับ เราจะใช้นะครับก็คือ net addition and equipment หารด้วย life of equipment นะครับ ซึ่งจะได้ 5,000 นะครับ New depreciation ที่ได้นะครับ เราจะนำกลับไปใส่ใน additional depreciation ของงบ income statement pro forma นะครับ กลับมาที่ค้างไว้นะครับที่ interest expense นะครับ เราจะเอา interest rate นะครับ คูณกับ short term note payable นะครับ แล้วบวกกับ long term debt ในงบ balance sheet นะครับ กลับมาที่ pro forma balance sheet นะครับ เราสามารถสังเกตได้ว่าตรง discretionary financing needed ของเรานะครับ มันเป็น balance แล้ว แปลว่างบของเราดุลแล้วนะครับ เย้
ต่อไปค่ะจะเป็นขั้นตอนของการ forecast โดยเราจะใช้วิธีการที่เรียกว่า trend ซึ่งวิธีการนี้ค่ะจะเป็นการ forecast โดยใช้ข้อมูลในอดีตทุกปี เพื่อหาค่าแนวโน้มในอนาคต ซึ่งจะทำให้ได้ค่าแบบต่อเนื่อง ซึ่งวิธีนี้จะต่างจากวิธี common size ตรงที่ common size จะเป็นการใช้ค่า average ของปีในแต่ละปี ซึ่งในทางคณิตศาสตร์แล้วเนี่ยจะมีความแม่นยำน้อยกว่า เราก็จะนำข้อมูลปีกับยอดขายย้อนหลัง 5 ปีค่ะ มาทำการวิเคราะห์ โดยเราจะสามารถนำยอดขายมาจากงบกำไรขาดทุนได้ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นยอดขายของปี 2010 และ 2011 และในการหายอดขายย้อนหลังนะคะ เราก็จะทำได้โดยการใช้ growth ค่ะ ซึ่งในปีย้อนหลังเนี่ยเราก็จะใช้เป็นส่วนกลับของ growth โดยส่วนกลับของ growth นะคะ เราก็จะหาได้จากปีในอนาคตค่ะ หารด้วย 1 บวก growth เมื่อเราได้ค่าออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นยอดขายในอดีตค่ะ ก็จะเป็นยอดขายของปี 2007 2008 2009 ค่ะก็จัดรูปแบบนิดนึง ค่ะ แล้วต่อไปค่ะจะเป็นการ forecast โดยเราจะ forecast 4 ปีค่ะ ก็จะเป็นปี 2012 13 4 และ 15 เราจะใช้ฟังก์ชัน trend ค่ะ ในการใส่ข้อมูลนะคะ เราก็จะใส่ข้อมูลในแกน y ค่ะ เป็นข้อมูลในคอลัมน์เซลล์ส่วนข้อมูลในแกน x ค่ะ เราจะใส่เป็นคอลัมน์ของคอลัมน์ year ค่ะ แล้วเราจะสามารถล็อกสูตรได้ค่ะ ก็คือจะล็อกสูตรตามนี้เลยค่ะ แต่ว่าเราจะไม่ล็อกสูตรในคอลัมน์ A ก็คือ เราจะไม่ล็อกสูตรในปีที่เราจะหาค่าแนวโน้มก็คือปี 2012 2013 14 ก็ 15 ค่ะ เราจะไม่ล็อกสูตรในเซลล์นี้นะคะ ค่ะ จะได้ค่านี้ออกมา เมื่อเราได้ค่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะนำข้อมูลในอดีต 5 ปีค่ะ เพื่อที่จะมาสร้าง scatter chart ค่ะ เมื่อเราได้ชาร์ตออกมาแล้วนะคะ เราจะทำการ format cell นิดหน่อยค่ะ เพราะว่าชาร์ตเนี่ยจะดูห่างไปเดี๋ยวเราจะเลือกตั้งตรงนี้เป็นค่า fix ค่ะ เดี๋ยวเราจะเลือกเป็นปี 2007 ค่ะเพื่อที่จะเป็นค่าแรก และในแกน y ก็เช่นเดียวกันค่ะ เราจะ fix ค่าอยู่ที่ประมาณ 4 ล้านค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราได้ออกมานะคะ เราก็จะทำเป็นการ forecast ไปข้างหน้าค่ะ เราจะใส่ข้อมูลในช่อง forward เป็น 4 period นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะได้กราฟออกมา ซึ่งเราจะได้สมการนี้ค่ะ แต่ว่าจากสมการนี้ค่ะ มันจะมองค่าออกยากค่ะ เราก็เลยปรับเพื่อที่จะสามารถมองได้ง่ายขึ้น อีกวิธีหนึ่งค่ะที่เรานำมาใช้ก็คือการวิเคราะห์โดยใช้ regression analysis regression จะมีลักษณะที่คล้ายกับ trend ค่ะ โดยที่จะเป็นการหาแนวโน้มในอนาคต โดยใช้ข้อมูลในอดีตเช่นเดียวกัน แต่ว่า regression นะคะจะเป็นการดูความสัมพันธ์ของ 2 ตัวแปร ก็ในที่นี้นะคะก็คือ cost of goods sold กับยอดขาย โดยข้อมูลที่เรานำมาก็จะมีลักษณะคล้ายกับการทำเทรนด์เมื่อสักครู่ค่ะ แต่ว่าในส่วนของ cost of goods sold เราจะนำมาจากงบกำไรขาดทุนเช่นเดียวกัน แต่ว่าในข้อมูลในอดีตตั้งแต่ปี 2009 ถึง 2007 เนี่ยค่ะ เราจะไม่รู้ แต่เราจะใช้การประมาณการค่ะ สามารถประมาณการ cost of goods sold ได้ เพราะว่า cost of goods sold ค่ะจะแปรผันตามยอดขาย โดยในที่นี้ค่ะ เราจะมีสัดส่วนแปรผันอยู่ที่ประมาณ 60% ของยอดขายค่ะ ต่อไปค่ะก็จะทำการ regression ค่ะ เราจะเลือกฟังก์ชัน data analysis แล้วก็เลือก regression ในแกน y นะคะ เราก็จะเลือกในส่วนของคอลัมน์ของ cost of goods sold ค่ะ และในแกน x ค่ะ เราจะเลือกคอลัมน์ของ sale ค่ะ ต่อไปค่ะเราจะเลือกเป็น output range ก็คือส่วนที่ใช้ในการแสดงข้อมูลค่ะ ส่วนที่ใช้ในการแสดงข้อมูลค่ะ เราจะเลือกเป็นโซนแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะได้ข้อมูลที่คอมพิวเตอร์เนี่ยได้วิเคราะห์ออกมา ซึ่งในแต่ละข้อมูลแต่ละตัวค่ะจะมีความหมายของมัน
ยกตัวอย่างเช่นค่า r square ในตารางที่ 1 นะคะ ค่า r square เนี่ยเป็นค่าที่อธิบายถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปร x กับตัวแปร y ค่ะ ซึ่งหมายความว่าค่าตัวแปร x เนี่ยสามารถอธิบายตัวแปร y ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะ ในข้อมูลของเรานะคะ ค่า r square อยู่ที่ประมาณ 99%ค่ะ นั่นก็หมายความว่าตัวแปร x เนี่ยสามารถอธิบายตัวแปร y ได้ดีถึง 99%แต่ถ้าว่านะคะ ค่า r square เนี่ยก็ยังมีความผิดเพี้ยนไปบ้างค่ะ เนื่องจาก error ที่เกิดขึ้น ดังนั้นเราจึงจะมาดูกันที่ค่า adjust r square ค่ะ ค่า adjust r square ก็เหมือนค่า r square ที่ตัด error ออกแล้ว ดังนั้นจึงมีความแม่นยำมากกว่าค่ะ ในข้อมูลของเรานะคะ ค่า adjust r square มีค่าอยู่ที่ประมาณ 98%ค่ะ ซึ่งหมายความว่าตัวแปร x เนี่ยสามารถอธิบายตัวแปร y ได้ถึง 98%นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้สมการ regression ที่มีความแม่นยำแล้ว เราก็สามารถนำเอาสมการนี้ไปใช้ forecast ได้ค่ะ โดยสมการของเรานะคะจะอยู่ในรูป y เท่ากับ alpha บวก beta x ค่ะ ซึ่งเราสามารถดูค่า alpha ได้จากค่า intercept ในคอลัมน์ coefficients ในตารางสุดท้ายค่ะ ค่าที่เราได้ก็คือลบ 509,338 นั่นเองค่ะ ส่วนค่า beta นะคะ เราสามารถดูได้จากค่า x variable ในคอลัมน์ coefficient เช่นกันค่ะ ค่าที่เราได้ก็คือ 0.701 ดังนั้นนะคะ สมการที่สมบูรณ์ของเราก็คือ y เท่ากับลบ 509,338 บวกกับ 0.701 x นั่นเองค่ะ โดยตัวแปร y ของเราก็คือ cost of goods sold ค่ะ และตัวแปร x ก็คือ sale ดังนั้นเราจึงสามารถใช้สมการนี้หา cost of goods sold หรือว่า sale ที่เราต้องการได้นั่นเองค่ะ
เห็นไหมเนี่ยพอเป็นอย่างนี้แล้วก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
โอ้ยเจ๋งจัง
เห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยแล้วถ้าทำอย่างนี้ต่อมันก็จะเป็นอย่างนี้
อ้าวน้อง
อ้าวพี่สวัสดีครับ
เอาน้องร้านเจ๊งยัง
เจ๊งอะไรล่ะพี่เนี่ยผมจะขยายสาขาเอ้ยสาขาใหม่เพิ่มแล้วเนี่ย
แสดงว่า forecast พี่ work ก็ดิ
work มากเลยพี่เนี่ยพี่รู้ไหมถ้าวันนั้นไม่มีพวกพี่นะพวกหนูเนี่ยแย่ไปแล้วนะเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
โหพี่ไม่ถ้าไม่มีพี่วันนั้นผมก็เจ๊งแล้วอ่ะเออ
forecast มันช่วยอะไรอ่ะ
การ โอ้โหพี่ช่วยประมาณการต่างๆทำให้พวกหนูแบบจัดการร้านได้ดีขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับและยังช่วยให้ผมจัดสรรเงินทุนนะฮะสามารถตัดสินใจกู้ยืมใหม่ได้นะครับ
กิจการดีก็ดีแล้วคราวหน้ามีปัญหาอะไรก็โทรหาพี่เลย
โอเคพี่
แล้วถ้ามีคูปองส่วนลดนะเอามาให้พี่ด้วย
น่าได้เลยงั้นวันนี้เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวพี่เลยกันไป
มา
อ่ะเราก็เดินออกกัน